นี่ครับลูกค้าดูอะไรเอ่ย อ๋อ ดูมือเบรกอยู่นะครับ
แต่เนี่ยขาดถูกแล้วขาดถึงกันเลยถูกแล้ว
อันนี้ครับใช่ไหม
นี่คลัตช์ครับ
อันนั้นดิสเนี่ย
ใช่ ใส่รถรุ่นอะไรเอ่ย
TZ
นี่
ZR
อันนี้คลัตช์มันเปลี่ยนทุกอันได้อยู่แล้ว
อันนี้จะได้ไหม
ดิสเบรก
เป็นเบรกนะ
ผมจำไม่ได้ว่าปั๊ม TZR มันเป็นแบบไหนอะ แต่น่าจะใกล้เคียง
ใช่ไหมว่าได้ไหม
ว่าได้นะมันจะดีจ้ะ
<laughs> ลองดูครับ
อะไรตัว
เอาแล้วไอ้นี่แหละ ที่เราจะใส่ตรงนี้มันไม่ต้องมีอย่างนี้เลยเหรอไม่ใช่
ไม่ต้องครับ อันนี้คือเปลี่ยนแค่ก้านเบรก
เปลี่ยนแค่น็อต
ใช่ครับน็อตตัวเดียว
เป็นการเฉยๆเราจะเดิมไงเดิม
ใช่ครับ
ไม่ได้เราใส่เราซื้อมาใหม่ใส่
ใช่
นะครับ
นี่
ใช่ไหม
ใช่ต้องคู่ครับ
เดียว
ดูสีเดียวมาเสียเราไม่ต้องเฉย
มีทีเดียว
ใช่ครับเป็นสีเดียว
เอาขึ้นมาใส่แล้ว
มา
น็อต
น็อตมีนี่หรอน็อตไม่มีนะ
นี่
เอาขึ้นมาใส่
มันดูน็อต
มา